การทำเรือในสมัยโบราณนั้น จะทำมาจากต้นไม้ใหญ่ทั้งต้น โดยมากแล้วจะใช้ต้นไม้ตะเคียนทอง เพราะไม้ตะเคียนทองนั้นจะเป็นเนื้อไม้ที่ไม่แตกร้าวง่าย และเมื่ออบแห้งแล้วจะมีน้ำหนักเบากว่าไม้ชนิดอื่น โดยนำมาผ่าตรงกลางและขุดเอาส่วนเนื้อไม้ออก ก่อไฟเผาลนอยู่ด้านล่างของท่อนไม้ ทำให้สามารถถางเอาส่วนที่ขุดนี้ให้แยกออกและถางให้เป็นตัวเรือในที่สุด และนี่เป็นที่มาของคำว่าเรือขุดในสมัยโบราณ ความมหัศจรรย์ในการค้นพบซากเรือโบราณ ที่วัดศรีสุพรรณอารามแห่งนี้บ่งชี้ได้ว่าพื้นที่ในบริเวณแถวนี้เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ที่สามารถหาไม้ขนาดใหญ่มาทำเรือขุดได้